รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Ladies Talk ค่ะ
Ladies Talk ค่ะ
แน่นอนนะคะ เห็นหน้าเราสองคนก็วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ยังคงนำเรื่องราวสาระดีๆ
ใช่
มาฝากคุณผู้ชม วันนี้ก็มีอีกแล้วหลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องที่เป็นข่าวฮอตฮิตเลยคุณก้อย
เออ
โอ้โห หลายๆคนนี่เรียกได้ว่าติดตามนะ
ค่ะ
จากกระแสข่าวที่มีการเผยแพร่นะคะ คลิปเรียกว่าคลิปคลิปลามกละกัน
ใช่
มีการเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ แล้วก็คนที่เรียกว่าต้องเป็นสมาชิกถึงจะเข้าไปดูได้
ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้มันก็เรียกได้ว่าสร้างความเขาเรียกว่าสร้างความเสียหายอ่ะ โดยเฉพาะคนที่เข้าไปดูนะเป็นเยาวชนอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเค
ค่ะ มันจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับหรืออาจจะเสี่ยงถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า อ่า
เรื่องนี้ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยออกมาเตือนเลยนะสำหรับใครที่จะนำคลิปหรือภาพลามกอนาจาร
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
ตัวเองหรือคนอื่นเนี่ยไปเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์
อ่า ไปเผยแพร่ ใช่ค่ะ
แล้วมีการแลกกับการได้รับผลประโยชน์คือเงิน
อืม อืม
ก็เสี่ยงถูกดำเนินคดีด้วยนะคะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบค่ะ
อ่าค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนคือเราสองคนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงอยู่แล้ว
อ่า นะ
ไม่เคยเห็น อันนี้ยอมรับตรงๆ
นะ
แต่ว่าเล่าให้ฟังแบบนี้ก็คือว่ามีบุคคลที่เรียกตัวเองว่า
ใช่ใช่
Sex Creator หรือ Pornhubber นะคะ
ค่ะ
ได้นำภาพหรือว่าคลิปตนเองในลักษณะลามกอนาจารไปเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อย่างเช่น OnlyFans
อืม
หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆที่มีลักษณะเดียวกันรวมถึงมีกลุ่มลงกลุ่มลับอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดรับสมาชิก มีการเรียกเก็บค่าเข้ากลุ่มด้วย
อืม
เพื่อจะไปรับชมคลิปหรือว่าภาพลามกอนาจารโดยผู้ที่ปรากฏในคลิปผู้ผลิตหรือผู้นำคลิปไปเผยแพร่
ค่ะ อืม
ได้รับประโยชน์ใดๆจากผู้อื่นเป็นค่าตอบแทนจากการกระทำดังกล่าวนั้นก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
ค่ะ
แม้ว่าที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีการปราบปรามจับกุมผู้กระทำผิดในลักษณะดังกล่าวนี้
อืม
มาโดยตลอด แต่ว่าก็ยังมี
ยังมีหลุดรอดออกมา
ใช่ยังมีผู้กระทำเรื่องของการนำภาพนำคลิปไปเผยแพร่นะคะ
อ่าค่ะ
ทั้งเรื่องของการ นำเข้าผลิตเผยแพร่สื่อลามกอนาจารอันนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่านำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่ครอบครองนะคะสื่อลามกที่บุคคลในสื่อลามกอายุสิบแปดปีขึ้นไป ไม่ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายยกเว้นจะครอบครองสื่อลามกเด็ก
ค่ะ
ก็จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับไม่เกินแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะทีนี้ก็เลยมาเตือนนะคะ
อืมเป็นข้อกฎหมาย
ใครที่พบเห็นการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าวนี้ก็แจ้งเบาะแสไปได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้นะคะที่หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะมันก็จะมีความผิดอยู่นะเสี่ยงกั่บการถูกดำเนินคดีด้วยนะคะทั้งถูกปรับ
ค่ะ ใช มีโทษปรับด้วย
จำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับมันก็จะมีในหลายกลุ่มก็คือการนำเข้าการผลิตหรือว่ามีไว้ในครอบครองโดยเฉพาะใน
ใช่ ค่ะ อืม ใช่มีไว้ในครอบครองโดยเฉพาะเนี่ย
เด็กๆอ่ะที่ครอบครองเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเห็นข่าวเหมือนกันว่ามีเรื่องของ
เออ ค่ะ
สื่อลามกอนาจารแล้วก็ในภาพนั้นเป็นแบบเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีใช่
อืม อืม เป็นเด็กต่ำกว่าสิบแปดอืมนะคะ อ่ะ ก็มาฝากเตือนกันนะ เป็นข้อกฎหมายนะ
ค่ะ
ที่ต้องรู้แล้วนะคะ อ่ะ มากันถึงเรื่องของพูดถึงเยาวชน
ค่ะ
พอคุณก้อยบอกมา ตอนนี้มีธุรกิจแบบใหม่นะคุณก้อยน่าจะเคยได้ยินมาบ้าง
อ่า
คิดว่าคุณผู้ชมก็คงได้ยินมาเป็นข่าวนะคะ
ค่ะ
ในการเปิดธุรกิจรับจ้างทำการบ้าน เพราะช่วงนี้เด็กเรียนออนไลน์กันเยอะ
อืม เดี๋ยวนี้ขนาดนี้แล้วใช่ไหมคุณเปิ้ล
ใช่ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย คุณครูผู้สอนน่ะ ย่อมที่จะต้องสั่งงานเด็กสั่งการบ้านเด็ก แล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหการบ้านเยอะมากเป็นพิเศษเลย
ค่ะ อ๋อมากกว่าไปเรียนตามปกติอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ ฉะนั้นก็คือ คือการ ให้เด็กทำการบ้านเนี่ยมันเป็นการวัดความรู้ความเข้าใจถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ฉะนั้นมันจำเป็นสำหรับการเรียนออนไลน์ แต่ว่าเด็กบางคนก็หัวใสนะทำการบ้านไม่ทัน
อืม
แต่เชื่อแน่ว่าถ้าเป็นสมัยดิฉันกับคุณก้อยเนี่ย อันเนี้ยน่าจะยังไม่มี แต่สิ่งที่มีก็คือลอกการบ้านเพื่อน
ค่ะ อ๋อเห็นเห็นภาพอยู่ลักษณะว่า
เออ อันนี้อาจจะมีกันบ้าง อ่าใช่
ตอนเย็นเนี่ยกลับมากลับมาถึงบ้านไม่ทำหรอกการบ้านเล่นก่อนดูทีวีก่อนแล้วก็นอนไปพอเช้ามาโอ้โหรีบตื่นเลยแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็ไปแล้ว
ค่ะ อืมเล่นก่อน ใช่ ไปแต่เช้าไปลอกการบ้าน
จะต้องรู้ว่าใครที่แบบว่า
ค่ะ อือฮะ
เรียนเก่งทำการบ้านมาแล้วเอาละจะเห็นภาพแบบนี้บ้างบ้างค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ อ่าบ้าง นี่พูดแบบนี้คุณผู้ชมรู้เลยว่าไม่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องมีประสบการณ์ลอกการบ้าน
เออ
มีมาบ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าธุรกิจรับทำการบ้านเนี่ยมันเป็นเทรนด์ยุคใหม่สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นถูกมากเลย ห้า บาท
ห้าบาทเองเหรอ
ที่เขาเริ่มต้นที่ ห้า บาท เพราะเขาก็มองว่าสำหรับงานง่ายๆสำหรับเด็กที่แบบว่า
อ๋อ
ไม่มีสตางค์อยู่แล้ว อาจจะเป็นเงินเก็บของเด็กคนนั้นน่ะคือพ่อแม่ผู้ปกครองก็ให้เงิน
นี่คนรับทำนี่คือเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆด้วยกัน
น้องๆ ก็อาจจะมีอาจจะมี
เออ
หลากหลายเลยนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดในวงการการศึกษาไทยนะ มีมาในลักษณะนี้เขาบอกว่ามันขึ้นเทรนด์ แฮชแท็กยอดนิยมใน Twitter รับทำการบ้านนะ เดี๋ยวให้คุณก้อยอ่านหน่อยก็ได้นะเนี่ยคุณก้อยเห็นไหมอ่ะบอกราคาก่อนเลย
เนี่ย PowerPoint สไลด์ละสิบบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งานใน Word หน้าละสิบบาทงานในอะไรเนี่ย
งานใน Word อ่า งานใน Canva ค่ะสไลด์ละสิบบาทนะ
Canva เหรออ๋อสไลด์ละสิบบาทลอกใส่สมุดอันเนี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนถ้ามาเป็นปัจจุบันนี้หน้าละห้าบาทนะ
อ่า ใช่ใช่ ห้าบาทถูกต้อง
ลอกใส่ เอ สี่ หน้าละสิบบาท
ค่ะ
Mind Map สมุดหน้าละเจ็ดบาทถ้าเป็นเอ
ค่ะ สมุดหน้าละเจ็ดบาท
สี่ เนี่ยหน้าละสิบสองบาทโอ้โห
อ่าเห็นไหมนี่มีราคาเริ่มต้นกันขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มองว่าปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะทำให้เห็นว่าคุณครูเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ในการเรียนการสอนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วช่วงสอนออนไลน์เนี่ยเขาต้องการแค่ร่องรอยหลักฐานเพื่อไปใช้ในการรายงานนะว่าเรื่องนี้มีการจัดการเรียนการสอนมันก็เลยเกิดการสั่งการบ้านที่ยิบย่อยออกแบบมาในงานทุกวันวันละหลายๆคาบนะคะทุกคาบมีการสั่งงานหมดทีนี้การภาระเนี่ยการทำการบ้านมันก็ตกอยู่ที่เด็ก
ค่ะ ใช
ทีนี้เด็กทำการบ้านไม่ไหว
่ อืม
ยิ่งปลายเทอมอยู่ในช่วงที่ต้องเคลียร์งานและบางครั้งก็เป็นงานที่เด็กไม่ได้รู้สึกอยากทำมันเลยเนี่ยใช่ไหมกระแสมันก็เลยออกมาบูมช่วงนี้โดยเฉพาะโลกใน
ค่ะ
Twitter นะคะแฮชแท็กรับทำการบ้านก็เรียกได้ว่ามีผู้รับจ้างทำการบ้านและผู้ที่หาคนมาทำการบ้านให้แทนเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งก็รับงานตั้งแต่รับทำการบ้านในรายวิชาต่างๆมีการสรุปงานพิมพ์งานคัดลายมือรับเขียนเรียงความรับแต่งกลอนรับทำ
อื ม
PowerPoint รับแต่งประโยคแล้วก็แปลงานเป็นภาษาอื่นรวมถึงรับทำข้อสอบส่วนค่าบริการก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบไปนะคะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของชิ้นงานตามที่ตกลงกันโดยจะเริ่มต้นที่ห้าบาทซึ่งก็จะเป็นงานที่ไม่ใช้ทักษะมากนักอย่างเช่นการลอกงานใส่สมุด
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่ราคามันย่อมเยาก็เพราะว่า มองไปที่กลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กแล้วก็เยาวชนซึ่งก็ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองแต่จะมีรายได้จากเงินเก็บค่าขนมแล้วก็มาจ้างให้ทำนะคะปัญหาก็คืออย่างที่เกิดขึ้นมาสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในระบบการศึกษาของไทยนะคะก็คือสั่งการบ้านเน้นปริมาณโดยไม่ให้ความสำคัญถึงเรื่องของผลสำเร็จนะคะทีนี้เขาก็เลยมองนะคะว่าถ้าจะให้
อืม
ปรับกระบวนการเรียนการสอนของไทยใหม่เนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องยากแต่มันต้องปรับทั้งหมดนะนะคะก็คืออาจจะเปลี่ยนโดยการมอบหมายการบ้านไม่เยอะนักแต่ว่างานนั้นเนี่ยอาจจะเป็นงานใหญ่ให้น้ำหนักคะแนนเยอะหน่อยอาจจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คะแนนไปเลยแต่ว่าเป็นงานที่เด็กรู้ว่าต้องทำไปด้วยกันจริงๆกับคุณครูทำให้ผู้เรียนได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย
อืม
เข้าใจวิชานั้นแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยต้องรู้ว่าต้องพัฒนาเรื่องอะไรแบบนี้การบ้านมันถึงจะมีความหมายคือไม่ใช่การบ้านแบบยิบย่อยเพื่อไปรวมคะแนนเล็กๆเป็นการบ้านที่ชิ้นเดียวและชิ้นใหญ่ไปเลยอย่างนี้จะดีกว่านะคะซึ่งเขาก็มองปรากฏการณ์การรับจ้างทำการบ้านเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่ามันก็คงยังดำเนินต่อไปอยู่
ค่ะ
แต่หากจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องแก้ไขตั้งแต่ต้นทางก็คือวัฒนธรรมในการเรียนและก็การสั่งงานใหม่ ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ทาง เรียกว่ากระทรวงศึกษาธิการคงต้องลงมาเจาะลึกในเรื่องแบบนี้นะคะต้องปรับการเรียนการสอนให้เป็นวัฒนธรรมการเรียนการสอนอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะต่อให้เรียนในห้องเรียน แต่ครูจำนวนไม่น้อยก็อยู่กับการสั่งงานที่เยอะ แต่ว่าไม่ได้มีความหมาย ซึ่งเขาไม่ได้ถูกฝึกเรื่องการออกแบบให้เป็นงานที่บูรณาการได้ แล้วก็สะท้อนผลการเรียนรู้จริงๆ สรุปคือการเรียนการสอนต้องคุณครูต้องคิดใหม่ทำใหม่
ค่ะ
นะคะ แล้วเด็กก็จะได้เรียนรู้ควบคู่ไปด้วยกัน
อืมปรับหลายส่วนเลยเนาะพอมามีวิกฤตโควิด
ใช่
สิบเก้า แบบนี้การเรียนออนไลน์เด็กๆก็เครียดคุณครูผู้สอนก็เครียดผู้ปกครองก็เครียดเดี๋ยวจะได้กลับเข้าสู่ชั้นเรียนแล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าหากว่ามีการฉีดวัคซีนครบตามแผนที่มีการกำหนดเอาไว้นะคะก็ได้ติดตามกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่มีการดำเนินการเกิดขึ้นจริงๆนะคะก็สะท้อนภาพการศึกษาไทยด้วยเหมือนกันนะคะอีกหนึ่งเรื่องเป็นข่าวดีคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบเรียกรถโดยสาร
ใช่ค่ะ เครียด ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันที่ผ่านมาอาจจะเป็นรถที่อยู่ในระบบใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือใครที่มีรถอยู่ในบ้านสามารถจะ
อืม ค่ะ
นำไปจดทะเบียนรับส่งผู้โดยสารได้แล้วนะคะคุณผู้ชมได้เมื่อไหร่ก็คือว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกินเจ็ดคนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้เนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกก็อยู่ระหว่างการดำเนินการออกประกาศแล้วก็ระเบียบ
อืม
ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของโครงสร้างด้านต่างๆเพื่อประกาศให้ผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาจดทะเบียนกับทางกรมการขนส่งทางบกให้ถูกต้องตามกฎหมายในการเข้ามาให้บริการเรียกรถส่วนบุคคลมาโดยสารสาธารณะผ่านแอปพลิเคชันนะคะซึ่งขั้นตอนต่างๆ
อืม ค่ะ
ก็ดำเนินการอยู่ก่อนที่จะประกาศออกมาว่า จะเป็นอย่างไรแต่ว่าก็ต้องแล้วเสร็จภายในเดือนนี้แหละก็เร็วๆนี้เนาะอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ทางกรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างดำเนินการทั้งการออกประกาศแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างห้าฉบับด้วยกันค่ะก็คือเรื่องแรกเลยประกาศกำหนดอัตราค่าโดยสารเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นประกาศหลักเกณฑ์การรับรองระบบแอปพลิเคชันนะคะเรื่องที่สามค่ะจะเป็นการประกาศกำหนดเครื่องหมายสำหรับรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
แล้วก็มีการประกาศหลักเกณฑ์วิธีการวัดกำลังของเครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้ารวมถึง
อืม
ระเบียบเงื่อนไขและขั้นตอนในการจดทะเบียนรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านแอปพลิเคชันนะคะก็พร้อมที่จะให้รถบ้านมาจดทะเบียนรับผู้โดยสารได้นะคะก็จะดำเนินการเรียกว่าเสร็จสิ้นก็คือภายในสิ้นเดือนนี้ละกันยายนค่ะก็สามารถจะมา
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
รับจ้าง
อืม
โดยสารได้จะได้ถูกกฎหมายด้วยใช่
โดยสารได้แล้วถูกกฎหมายใช่ ใช่ค่ะหลายๆคนก็ใช้บริการกันเนาะแล้วก็พี่เปิ้ลว่ามองว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ตกงานในยุคแบบนี้นะ
ใช่ ค่ะ
เอารถบ้านมา
ที่มีอยู่แล้ว
ใช่ที่มีอยู่แล้วก็เรียกได้ว่ามาใช้ประกอบอาชีพได้
ค่ะ
นะคะมากันอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของพืชกระท่อมหลายๆคนทราบกันแล้วรายการเราก็นำเสนอไปแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่
มีการปลดล็อกพืชกระท่อมไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการใช้พืชกระท่อมในการที่จะนำมารักษาโรคอย่างไรให้ถูกวิธีนะคะซึ่งพืชกระท่อมเนี่ยมีสรรพคุณทางยาที่เป็นประโยชน์มากมายนะคะอย่างเช่นใช้รักษาแก้ไอได้ใช้รักษาแก้ปวดเมื่อยได้นะคะใช้บรรเทาอาการท้องร่วงปวดท้องใช้รักษาโรคเบาหวานได้ซึ่งมันมีหลายสูตรมากมายเลยนะคะซึ่งกระท่อมก็มีทั้งผลดีและผลเสียซึ่งหลายๆคนก็นำมาปลูกนะแต่ว่าวิธีการในการนำมาใช้รักษาอาการแล้วก็โรคต่างๆต้องดูนะคะเอาสูตรแรกเลยสำหรับแก้ไอนะถ้าคุณไอเจ็บคอเนี่ยกระท่อมใช้ได้นะคะโดยการใช้ใบสด
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งถึงสอง ใบต้มกับน้ำตาลทรายแดงดื่มแก้ไอหรือเคี้ยวใบสดคายกากแล้วก็ควรดื่มน้ำตามให้มากนะคะเพื่อป้องกันอาการท้องผูกค่ะนอกจากนี้ก็ยังแก้ปวดเมื่อยได้โดยการนำเอาเถาวัลย์เปรียงมะคำไก่มาแว้งต้นมะแว้งเครือเถาโคคลานเถาสังวานพระอินทร์หญ้าหนูนะคะต้นผักเสี้ยนผีแก่นขี้เหล็กใบมะกาอย่างละหนึ่งส่วนเนื้อในฝักราชพฤกษ์ห้าฝักนะคะใบกระท่อมสองส่วนเถากำแพงเจ็ดชั้นสามส่วนนำไปต้มใช้รับประทานนะคะก่อนอาหารเช้าเย็นครั้งละครึ่งถึงหนึ่งถ้วยกาแฟส่วนการที่จะใช้รักษาอาการท้องร่วงปวดท้องคุณผู้ชมก็ต้องมีวิธีแรกก็คือวิธีการเคี้ยวใบกระท่อมแล้วก็ดื่มน้ำตามวิธีที่สองก็คือต้มใบกระท่อมใส่เกลือน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยนะคะโดยวิธีต่อมาคือใช้เปลือกต้นกระท่อมเปลือกต้นสะเดาเปลือกต้นมะขามอย่างละห้าสิบกรัมแล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆนะคะมาต้มรวมกับน้ำปูนใสอันนี้ก็เมื่อหายแล้วก็ให้หยุดทานนอกจากนี้ค่ะในการรักษาเบาหวานนะคะก็มีหลายสูตรค่ะมีการใช้กระท่อมห้าใบนะคะกึ่งกิ่งเปลือกต้นรากเนื้อไม้หรือใช้ต้นกระท่อมต้นเล็กสูงประมาณหนึ่งศอกหนึ่งต้นและก็สับใส่หม้อต้มรับประทานครั้งละ
ค่ะ อืม
สามถึงห้า ช้อนแกงเช้าเย็นอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาพืชกระท่อมนะคะก็อย่างที่บอกยังมีอีกหลายวิธีถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะคะก็ลองลอง
ค่ะ
search เข้าไปหาข้อมูลดูว่าใช้รักษาโรคอะไรได้บ้างและต้องใช้
ค่ะ อืม
ใบอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีต้มมีวิธีเคี้ยวมีหลากหลายวิธีเลยที่จะรักษาได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแม้จะมีการปลดล็อกใบกระท่อมเพื่อประโยชน์ทางอาหารและยาแล้วก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะทางกฎหมายก็คือการนำไปใช้ผสมกับสิ่งเสพติดชนิดอื่นการขายน้ำต้มใบกระท่อมในหอพักสถานศึกษาอันนี้ไม่ควรรวมถึงจำหน่ายอาหารที่มีส่วนผสมของใบกระท่อมแก่สตรีมีครรภ์และผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปด
ค่ะ ค่ะ อืม
ปี ล้วนว่าถือทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายไม่สามารถทำได้ค่ะ
อืมก็นำมาบอกกันนะคะใช้พืชกระท่อมให้ถูกวิธีค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาดูกันนะคะที่ภูกระดึงจะเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วหนึ่งตุลาคมนี้นะคะรวมถึงเรื่องของการวางแผนการเงิน
ค่ะ อา โอ้โฮ ค่ะ อืม
จะได้ไม่เสี่ยงแล้วก็มีเงินเก็บออมด้วยเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามในรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะ
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ คำถามที่คุณสงสัย เราจะค้นทุกคำตอบ กับสงสัยไหมเล่า ในรายการห้องข่าวรัฐสภา Channel ภาคค่ำทุกวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภาช่อง สิบ สงสัยไหมเล่า
มาดูวิธีของลูกที่ทำให้พ่อเลิกเหล้า
หยิบเหล้าให้พ่อหน่อย ขอบใจลูก
เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
แม้ว่าในช่วงนี้จะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ค่ะ
หลายคนบอกโอ้ยจะมาเก็บองเก็บออมอะไรช่วงนี้เงินแทบจะไม่พอใช้จ่ายเงินที่มีอยู่ก็เอาออกมาใช้แล้วเพราะว่าหลายคนบอกตกงานว่างงานอยู่ไม่เอาเงินที่เก็บไว้มาใช้จะเอามาจากไหนล่ะคุณเปิ้ล
อืม ใช่ ถูกต้อง เออ นะ ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ
แต่ก็ต้องเก็บบ้างนะเพราะว่าการที่เราเก็บเงินไว้มันก็จะได้ไม่มีความเสี่ยงในชีวิตของเราแต่จะเก็บอย่างไรเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นคงให้ชีวิตของตนเองด้วยนะคะก็เลยมีมาบอกค่ะลดความเสี่ยงให้ชีวิตแต่ว่าสามารถจะใช้ชีวิตที่ต้องการได้อยู่บ้างนะคะทีนี้ใครที่มีเงินเดือนจะมากจะน้อยไม่สำคัญคุณเปิ้ล
ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ
สำคัญที่เงินเก็บอันนี้สำคัญจริงๆนะคะ
อา มีสามเทคนิควางแผนการเงินยุคใหม่ใช่ไหมคะ?
มาวางแผนการเงินกันตั้งแต่วันนี้เลยถ้าหากว่าเงินเดือนออกมาแล้วนะ
ค่ะ อา
ก็แน่นอนหลายคนก็จะมีวิธีในการที่จะเก็บแตกต่างกันแต่ที่แน่ๆเลยที่เหมือนกันพอเงินออกมาปุ๊บทำสิ่งแรกเลยก็คือไปใช้หนี้
ค่ะ
ใช้หนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นรายจ่ายที่แน่นอนใช่ไหมเราก็จะทราบดีอยู่แล้วจากนั้นเหลือเท่าไหร่ค่อยเอามาใช้จ่ายค่ะ
<laughs> อาถูกต้อง ค่ะ
แบ่งออกเป็นสามส่วนเพื่อความมั่นใจ อย่างแรกเลยรายได้ประจำ รายจ่ายประจำไม่ใช่รายได้ประจำรายได้ประจำอะได้อยู่แล้วแต่ทีนี้รายจ่ายประจำที่ต้องมี
อืม รายจ่ายประจำ ค่าน้ำ ค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟใช่ค่ารถค่าบ้านที่จะต้องผ่อนอยู่ค่าโทรศัพท์ที่จะต้องจ่ายค่าเดินทางนะคะแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟอย่างที่บอกนะคะส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นรายจ่ายส่วนรายเดือนอันเนี้ยคือเป็นรายจ่ายที่ไม่มีจำนวนที่ตายตัวแต่จำเป็นจะต้องใช้ก็คือค่ากินค่าใช้จ่ายจิปาถะจะซื้อเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ
อา ค่าโทรศัพท์ อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
หรือแม้แต่ อะไรที่ เราต้องการน่ะแล้วอยากจะซื้อเดือนนี้อาจจะจ่ายแต่เดือนหน้าอาจจะไม่จ่ายก็ได้นะคะและส่วนที่สามสำคัญก็คือส่วนเงินเก็บเห็นไหมเงินเก็บเป็นส่วนที่จะต้องดึงออกมาก่อนตั้งแต่วันเงินเดือนออกเลยไม่ใช่บอกว่าใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บอันนี้ไม่ได้หลายคนชอบพูดแบบนี้
อา ค่ะ อา อา คือ โอ้โฮ ค่ะ อืม
<laughs> จริงไหมคุณเปิ้ล
<laughs> ไม่เหลือแน่ค่ะถ้าเออ
ไม่เหลือแน่
ถ้าทำอย่างงั้น
ออกมาแล้วต้องแบ่งเก็บเลยอาจจะเป็นห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของเงินเดือนก็ได้เพื่อใช้เป็นเงินสำรองหัวใจหลักสำคัญการวางแผนการเงินไม่ว่าจะยุคใดสมัยไหนก็แล้วแต่ก็คือ
อืม
ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
อืมถูกต้อง
อะไรที่ไม่จำเป็นบ้างล่ะ
ก็มีหลายอย่างนะจริง
น้ำหวานไงบางคนเนี่ยซื้อวันหนึ่งแก้วหนึ่งพอว่าคุณเปิ้ลบางคนสองแก้วสามแก้วอย่างเงี้ย
ๆเออ เออลืมตัวนะ เช้าแก้วบ่ายแก้ว
เออไม่ได้อันนี้เป็นต้นนะมันก็อาจจะมี
อย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วค่ะ
รายจ่ายที่ไม่จำเป็นของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเนาะ
ค่ะ ใช่ๆ
ถ้าใครที่สูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่ได้ก็อันนี้ก็จะช่วยได้นะนึกขึ้นมาได้ตอนนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีบอกโอ้โหของมันต้องมีเลยนะ
อืม ค่ะ อา เออตอนนี้
ต้องมีทุกชิ้นแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ให้ซื้อซื้อได้ถ้าว่าจำเป็นแต่ทีนี้จำเป็นแค่ไหนล่ะก็ต้องดูต่อไปก็คือว่าซื้อไปเพื่ออะไร
นะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซื้อแล้วใช้บ่อยแค่ไหนซื้อแล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายต้องดูด้วยย้อนกลับมาซื้อไปเพื่ออะไรซื้อแล้วใช้บ่อยแค่ไหนซื้อแล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
ค่ะ นั่นอือฮึ ค่ะ เออ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าจะเงินมากเงินน้อยสำคัญที่เงินเก็บอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่า
ใช่
เวลาที่เกิดภาวะวิกฤตไม่ว่าจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือภาวะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยได้เรื่องของการมีเงินเก็บที่มากพอเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บ่เลยเก็บก่อนเลยเงินเดือนออกมาเก็บไป
อะไรก็แล้วแต่อืม ใช่ค่ะ ใช
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของของรายได้
อืม ใช่ ดีกว่าไปหยิบยืมคนอื่น
แล้วมันจะมี รายจ่ายประจำอ่ะอย่างที่บอกใช่ไหมอันนั้นมันต้องจ่ายแน่ๆอยู่แล้วหนี้เนี่ยต้องใช้ก่อนเลยเหลือเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาจัดสรรแบ่งส่วนไปนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่อา ถูกต้องๆนะ ต้องจำเอาไว้นะคะ จะได้มีเงินเก็บเอาไว้นะ เพราะภายภาคหน้าเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ว่า มันมีอยู่ส่วนหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้หลาย
ค่ะ
ๆ คนก็เตรียมพร้อมที่จะ เขาเรียกว่า มันมีมาตรการคลายล็อกหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นใช่ไหมคะหลาย
ค่ะใช่ใช่
ๆ คนก็อยากที่จะไปเที่ยวกันบ้าง
อ่า
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ
ค่ะ ใช่
เริ่มแล้วนะ หลังจากที่ธรรมชาติได้ฟื้นตัวตอนนี้เขาบอกสวยงามมากนะคะ
อืม ใช่ใช่
หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ ก็ดีเดย์เลย เริ่มที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเที่ยวชมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
หลังจากที่ปิดมานาน เพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเขาก็มีมาตรการออกมานะ สำหรับคนที่จะไปท่องเที่ยวที่ภูกระดึงนะคะ มาตรการแรกเลยสำหรับคนที่จะมา เข้ามาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงขึ้นเขาเพื่อค้างแรมนะคะ ต้องปฏิบัติตามการป้องกันการแพร่ระบาดของกระทรวงสาธารณสุข และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ ประการแรกเลยข้อแรกเลย หนึ่ง คุณฉีดวัคซีนมาหรือยัง
อ๋อ
อ่าอย่างเช่น หนึ่ง ถ้าคุณฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา เซเนกา หนึ่ง เข็ม ต้องฉีดมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันนะคะ หรือฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา สอง เข็ม หรือฉีดวัคซีนชิโนแวคมาแล้ว สอง เข็ม หรือฉีดแบบผสมนะคะ ชิโนแวคเข็มที่หนึ่ง แล้วก็แอสตราเซเนกาเข็มที่สอง หรือฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นเป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ แล้วก็หรือคุณมีผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ภายในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือ สาม วัน อันนี้ต้องมาแจ้ง
ค่ะ
ต่อเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวชมนะคะ นอกจากนี้ค่ะนักท่องเที่ยวต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หรือหน้ากากผ้านะคะ ตลอดเวลาที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ
อืม เป็นมาตรการพื้นฐานเลยนะคุณเปิ้ลเพราะว่าไม่เฉพาะแต
เป็นมาตรการพื้นฐานเลยสวมหน้ากากอนามัยถูกต้อง
่ อุทยานแห่งชาติที่ภูกระดึง แต่ว่าหลาย ๆที่ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ทุกที่ ใช่ค่ะใช่
ๆ เนี่ยเขามีมาตรการลักษณะแบบนี้แหละ
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วการที่จะเข้าไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั้น คุณผู้ชมก็ต้องลงทะเบียนเข้าท่องเที่ยวอุทยานล่วงหน้า สิบห้าวันนะคะ
อื
ผ่านทางแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
ม
คิว คิว หรือลงทะเบียนตามแบบฟอร์มที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงกำหนด แล้วก็ลงทะเบียนเข้าออกอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
อ๋อ
ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะทุกกรณีนะคะ โดยไม่ปกปิดข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลอื่นที่เป็นเท็จเด็ดขาดนะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวให้ไม่เกินจำนวนสูงสุดที่ในพื้นที่ที่สามารถรองรับได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะกำหนดเอาไว้จำนวน หนึ่งพัน คนต่อวันค่ะ หากนักท่องเที่ยวครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วก็ต้องรอให้นักท่องเที่ยวชุดเก่าอะ
ค่ะ
ลงออกจากพื้นที่ไปก่อนถึงจะเข้ามาเที่ยวได้นะคะ แล้วที่สำคัญการเว้นระยะห่างก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าจะเข้ามาเที่ยวที่นี่ต้องเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สำหรับร้านค้าในอุทยานก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวรับประทานอาหารในร้านได้นะคะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคม ต้องไม่รวมกลุ่มมากกว่า ห้า คน โดยจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานนั้นประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นระยะระยะ
อืม
รวมถึงมีการทำความสะอาดนะคะ ฆ่าเชื้อ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามบริเวณด่านตรวจ ร้านอาหารต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวใช้บริการห้องน้ำสุขา บ้านพักนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ร้านค้านะคะ ตลอดจนบริเวณพื้นสัมผัสสูงสุดทุกจุดเลยนะคะ
อืม
รวมถึงที่นี่มีการคัดแยกขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ท่องเที่ยวในเขตอุทยานก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อุทยานอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวกันก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะ
ใช่
แล้วก็ต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนมาแสดงให้เขาเห็นด้วยค่ะ
ใช่แอปพลิเคชันที่บอกว่า คิวคิว
คิวคิว
เขาก็ใช้กันมาพักใหญ่แล้วนะคุณเปิ้ล
ค่ะ
เพราะว่าลงทะเบียนไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้เรื่องของการลดความแออัดจะได้ทราบว่าช่วงนี้เนี่ยคนมาอยู่ในพื้นที่จุดแต่ละจุดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ก็ไปท่องเที่ยวกันก็ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดไม่เสี่ยงกับการติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมรับชมรายการแล้วอาจจะอยากดูย้อนหลังสามารถจะรับชมได้ผ่านทาง
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
YouTube นะคะ
ค่ะ
พิมพ์เข้าไปที่ค้นหาว่ารายการ Ladies Talk นะคะ
Lady Talk
ก็จะพบเจอทั้งรายการในวันนี้ด้วย แล้วก็รายการย้อนหลังก่อนหน้านี้ก็สามารถจะรับชมกันได้ค่ะ
ย้อนหลังตอนนั้น ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณเปิ้ลก้อยพร้อมทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ